สวัสดีครับเจฟนะเว้ย EP นี้นะครับผมเราจะมาคุยกันเรื่องหมวกกันน็อกนะครับผมจะพาไปดูหมวกกันน็อกสวยๆเพราะว่าวันนี้ผมเอาหมวกกันน็อกมา wrap ฟิล์มใส่นะครับจำเป็นหมวกอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมทำไมเห็นเป็นในหมู่บ้านอย่างนี้นะครับผมก็เป็นเพื่อนบ้านผมนี่แหละครับที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันนะครับพี่เขาขายหมวกกันน็อกเยอะแยะมากมายหลายรุ่นเลยนะครับเดี๋ยวเราไปกดออดเรียกพี่เขาก่อนเขามาเปิดประตูบ้านให้เรานะครับนี่นะครับก็คือพี่โอ๊ต C6 กาลาดจริงๆมันก็มี
อ่าฮะ
HELMET Garage อะไรหลายอย่างบินเพจบิน
ใช่ บินตั๋วมันถูกช่วงนี้ตั๋วมันถูกบินบ่อย
วันนี้มา
ครับ
ดูหมวกเจฟที่ wrap ไว้พี่
อ๋อนี่ไงคงสภาพเดิมแน่นอน
นี่คือหมวกผมนะครับที่มา wrap ไว้ wrap ฟิล์มใส่นี่ผมซื้อมานากาโนะอะไรนะพี่โชริเคนวะ
ใช่ครับ
หักปะเนี่ยทำไงอะ
ไม่หักไม่หักนี่ทำอย่างนี้คุณนี่ไงพุทโลนี่ไงนี่ไง
โอเคหมวกใหม่ผมครับเบิกมายังไม่ได้ใส่เลยเนี่ยก็เลยมา wrap ฟิล์มใส่กันรอยก่อนเพราะว่ารุ่นนี้มันเป็นรุ่นน่าจะเลิกผลิตแล้วใช่ไหมพี่
ใช่ครับอันนึงที่เป็นสีเทาเป็นรุ่น grey แต่เขียวสวยกว่าความนิยมของเขียวสวยกว่าเยอะ
สวยครับ มันอย่างว่ามันสีมันสวยนะพี่มันก็เลยนิยมมากเห็นในหมู่รถบิ๊กไบค์รถแว้นหรือว่าฮาร์เลย์ก็ใส่ใช่ใส่เยอะมากผมชอบ
ใช่ ใช่ครับ Continue ตั้งแต่รุ่น RR3 RR4 RR5 เนี่ยตอนนั้นก็คือ rare item เลยใบเนี้ยตอนเนี้ยใบเนี้ยก็กลับมาเป็น rare item อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าคนมีก็ไม่ปล่อย
ใช่
ปล่อยก็แพงมาก
ผมไปขอร้องเขาตั้งนานได้จะปรึกนี่พี่โอ๊ตเขาจะขายหมวกกันน็อกมานานไหมพี่จะบอกน้องๆหน่อยว่าหมวกกันน็อกที่พี่ขายบ่อยส่วนใหญ่จะเป็น AGV
ใช่ครับ เน้น AGV เน้นหมวก High End เลย เน้น AGV แล้วก็ต้องเน้นของหายากด้วยอย่างเงี้ยโอเค อันเนี้ยถือว่าไม่ได้เป็นของหายากแต่เป็นของที่มีราคาสูง
ขอดูหน่อยพี่
โมเดลนี้จะเป็นโมเดลที่เบาที่สุด ถ้าเป็น RX7X หรือว่า 7V มันจะเป็นโมเดลที่หนักแล้วก็หมวกจะอ้วนกว่า ใบนี้รูปทรงหมวกมันจะเป็นรูปไข่ ถ้ามองจากด้านหน้า แล้วด้านในเนี่ยเราเห็นด้านนอกอย่างไรเนี่ยที่เป็นลายคาร์บอนยังไงเนี่ยข้างในอย่างนั้นเลยนะ
อ๋อนี่ไงนี่ไงมันจะเป็น
เนียนมาก คือเนียนอย่างนี้จริงๆ ไม่แปลกเลยที่ราคาเขาจะแบบ90,000แสนหนึ่ง
แต่ถ้ามันล้มมาก็เหงานะพี่
ฮะ <laughs> แล้วมาเหรอ
ล้มมาก็เหงา นี่ก็มีอันนี้ก็เป็นกนานากาโนะอีกรุ่นหนึ่งใช่ไหมพี่
อ่าใช่
อันนี้ราคาไปเดี๋ยวนี้อยู่เท่าไหร่พี่นากาโนะอะไรเนี้ย
3-4 หมื่นครับ
ก็ยังพอได้พอไหวอยู่
พอไหวอยู่ครับ แต่เป็นโมเดล RR5 ตัวนี้จะเป็นตัวที่
มันไม่เหมือนของผมใช่ไหม
มันเป็นซากุระแล้วก็เป็น SP โทษนะครับข้อมูลใน SP หรือ JP นี่แหละ ตัวนี้เป็น JP2 หรือว่า SP2 นี่แหละ ตัวนี้จะเป็นลายเดียวกับนักแข่งที่ใส่ที่ชื่อนากาโนะจริงๆ
อันนี้นะใครไม่รู้ประวัติผมก็ได้เรียนรู้วันนี้นะครับเพราะผมมีหน้าที่ซื้อใส่อย่างเดียวจะมาถามไอ้นี่ด้วยพี่เรื่องว่าข้อดีของ
<laughs> ครับ
AGV
ครับ
ข้อดีของ Arai เห็นผมเห็นมีพี่มี Shoei ด้วย ข้อดีของโชเอะมีเห็นมี
ครับ
Shark ด้วยป่ะพี่
มี Shark อยู่ข้างบน
เดี๋ยวเรามานั่งถามมันเนี่ยว่าหมวกอันไหนข้อดียังไงอะไรไม่ดียังไงเดี๋ยวพี่หยิบตัวอย่างมาให้หน่อยก็ได้เฮ้ยผมสะดุดตานี้แป๊บนึงพี่
ได้ครับ ได้ครับ อ่า
เฮ้ยอันนี้
หูมัน
เพิ่งเคยเห็น
เจฟดูอย่างนี้ใบนี้นะให้สังเกตไม่แน่ใจว่าในกล้องจะเห็นหรือเปล่ามันจะมีเขาเรียกว่า metallic อะ
เม็ดแม่เป็นสีเม็ดเม็ดเม็ด metallic
เม็ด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  หมวกใบนี้เป็นหมวกอย่างที่เราเห็นก็คือเป็น Yellow Gold แต่ว่า metallic ของเขาอะจะให้เป็นสีเงินสังเกตดีๆมันจะมี
อืม
metallic มันจะมีสีอีกมันจะเป็นสีเงินที่เป็นประกายมากกว่า
อืม อันนี้ไม่ใช่ลายเลยนะพี่
สวยครับ เดี๋ยวนะมันคือ Lion Gold ครับถ้าชื่อสั้นๆคือ Lion Gold ตัวนี้คือตัวที่ collab กันผลิตแค่666ใบทั่วโลก
มันมีอ๋อ serial number อยู่นี่ limited serial number 105 666ใบทั่วโลก
ใช่ ใช่ครับแล้วขายแค่ในประเทศจีนนะครับ
แล้ว เอาเขาขายคนจีนอย่างเดียว
ใช่ครับขายคนจีนอย่างเดียว
อ๋อเรามาอยู่ที่พี่ได้ไงครับเนี่ย
แล้วก็ถอยมาสิครับ
อันนี้ขายเท่าไหร่พี่
<laughs> รออะไร 75,000ครับ
75,000นะครับถ้าคุณอยากสุดใน666ใบทั่วโลกคุณก็ต้องมีเก็บไว้นะครับแต่ลายมันดูแบบแม่งจีนเลยอะ
<laughs> เนาะมันจีนมัน
สวยสวย
Chinese จ๋าๆเลยอ่ะโอเค
อ่ะเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องหมวกกันว่าข้อดีอันไหนแตกต่างกันยังไงพี่มาให้หมดเลยก็ได้
ได้ได้ โอเค ทีนี้ใบนี้มันคือ70ปีเนาะมันเป็นใบที่ทำให้ AGV มันโด่งดังได้ครับ
นั่งเลยเดี๋ยว นั่งคุยได้สบายเราเริ่มไอ้หมวกหลังเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยคุยเดี๋ยวเราหมวกรองกันดีกว่าอย่าง
มา
X-Lite เลยเริ่ม X-Lite ก่อนดีกว่า
โอเค X-Lite เนี่ยจริงๆมันเป็นหมวกที่ค่อนข้างให้น้ำหนักเบาใส่สบายแต่นวมแน่นนะ
อืม แน่นผมที่ผมใส่คาร์บอน X-Lite A ที่เอาไปอ่ะ
เออ เป็น
มันบีบตรงนี้เลยพี่บีบหน่อยนึงบีบปวดเลยผมใช้จริงแล้วบีบปวดเลยน่าจะใส่
ครับ
L ดีกว่า
จริงๆหมวกกันน็อกของแต่ละใบแต่ละรุ่นเนี่ยเขาจะมีเอกสารบอกเลยว่าใช้กับความเร็วได้เท่าไหร่รับแรงต้านได้เท่าไหร่เขาบอกละเอียดมากเลยแต่สิ่งที่คนไทยไม่ได้สื่อสารให้รู้ลองนั่งขี่นะโอเครถเนี่ยมันจะมีการขี่คือนั่งขี่โอเคอย่างเช่นเจฟขับฮาร์เลย์
อืม
เจฟก็จะนั่งขี่แต่ถ้าเป็นสปอร์ตเขาจะเรียกว่าหมอบขี่
ครับ อืม
โอเคทีนี้ไอตัวนั่งขี่เนี่ยรับแรงต้านตัวนี้ประมาณ200ในหมวกสายแล้วนะอันนี้ผมพูดความจริงเลยนะโอเค
อ๋อ จากที่เคยใช้มา
ใช่แต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่าจะมีผลกับแบรนด์เขาหรือเปล่าแต่ผมจะพูดความจริงว่าเนี่ยประมาณ200 220อะหมวกมันจะอยู่ประมาณนี้ลวดลายสวย
เรา บอกได้แต่ไม่ใช่ข้อเสียเขาคือข้อ
แต่ข้อดี
หมวก ข้อดีหมวกคือของเขาก็คือประมาณ200กว่าในการใช้งานจริงๆสำหรับคนที่เคยใช้นะครับอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับข้อเสียของนะคือว่าเราบอกให้ฟังว่ามันอาจมีการสั่นนิดหน่อยดิ๊กๆเร็วแล้ว
เขาครับ ครับ ครับ อ่ะฮะ แต่200 กว่านี่โคตรเร็วแล้วนะ <laughs> เร็วแล้วนะ
แต่หมวก X-Lite อะผมชอบอย่างหนึ่งพี่มันเบา
ครับ ครับ อ่ะฮะ
มันใช้งานแบบขับเบาผมใช้ล่าสุดไปขับฮาร์เลย์เบา
อืม
แล้วก็ราคาที่สำคัญคือ X-Lite ราคาจับต้องได้ง่าย
ใช่ประมาณ 18,900 บาทประมาณนั้นไม่เกิน 20,000 สำหรับ X-Lite ตัว 803 นะด้วยลวดลายของ X-Lite อ่ะมันมีเอกลักษณ์ของมันแต่ว่าอันนี้เป็นลายนักแข่ง metallic สีเหมือนกันเลย
อืม
มันค่อนข้างที่จะให้
สีจัดจ้านมากพี่
จัดจ้านนี่คือ X-Lite มันยกมือเดียวได้เห็นไหม
ได้เรา
อ่า
ให้ดูอ่ะเสร็จแล้วพอละ X-Lite นี่ครับนี่คือ X-Lite นะครับอันนี้สั่งให้ลูกค้าได้ไหมที่พี่อ่ะ
โอเค ได้ครับหาตัวอย่างมานะครับหาแบบมาหาไซส์มาเดี๋ยวผมจัดการให้
ผมจะบอกให้ว่าบางคนก็อันนี้มันเป็นร้านหมวกแบบบ้านๆนะครับคือมันเป็น
อ่าฮะ
พี่โอ๊ตเป็นพี่ผมเขาไม่ได้เปิดหน้าร้านแต่สามารถสั่งหมวก ทุกแบรนด์ทั่วโลกได้เหมือนร้านใหญ่ๆและสามารถรับบัตรเครดิตได้ด้วยนะครับ
รับบัตรเครดิตได้ครับ
ไม่ต้องห่วงนะครับแล้วก็เข้ามาพี่โอ๊ตพี่โอ๊ตก็จะดูแลแบบว่าเรื่องหมวกควรใส่แบบไหนควรใช้นวมแบบไหนควรกะระยะใส่แบบไหนแบบละเอียดเราไม่ได้แบบขายแล้วไม่ได้อธิบายว่าบางทีมาซื้อเนี่ยบางคนลูกค้าเอ้ยชอบผมชอบไซส์เนี้ยแต่เรามองแล้วมันบิดมันแน่นไปมันแบบ
ฮะ อืมอืม
สายไปแต่ว่าลูกค้าชอบความสบายหรืออะไรเงี้ย
อือหือ
บางทีเอาไปซื้อไปใช้จริงแล้วอ่ะมันไม่ได้ใช้จริงพอมาขับไปนานๆมันหลวมแล้วแล้วมันก็ต้องมานั่งแบบเปลี่ยนอะไรเงี้ยคือจะให้ผู้เชี่ยวชาญอย่างเงี้ยอย่างพี่โอ๊ตเนี่ยเรื่อง
ใช่ ครับ
AGV คือพี่โอ๊ตจะเชี่ยวชาญมากเลยในการบอกและแนะนำเพราะผมก็เคยซื้อ AGV ไปกันต่อเลยหมวก
ครับ ใช่
Shark
โอเคอันนี้ HJC เป็น
เออ HJC
APA 11 ใบนี้มันเป็นใบ collab กับพวกค่าย Marvel นะครับ สีสันมันค่อนข้างที่จะโอเคอยู่แล้วแล้วทีเนี้ยในตัวหมวกเขาอะซึ่งรองรับในการแข่งขัน
อืม
จริงๆ หมวกตรงเนี้ยทั้งหมดมันรองรับในการแข่งขันด้วยความเร็วสูงๆ ทั้งนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการล้มอะไรก็แล้วแต่หมวกมันจะไม่แตก หมวกแบรนด์พวกนี้มันเป็นแบบนี้แต่ข้อดีของเขาอะน้ำหนักเขาเบาจะคล้ายๆ X-Lite เลย น้ำหนักเบานะครับ แล้วก็ราคาที่มันจับต้องได้ง่าย
ง่าย
อืม
HJC นี่คือแบบซื้อเป็นหมวกสำรองอะแบบว่าซื้อเป็นหลักเลยก็ได้นะครับบางคนเหมือนจะใช้ HJC เยอะแบบคนที่มีงบแค่เท่านี้
อืม อืม
แบบบางคนก็จะเป็นหมวกสำรองไว้แบบติดกล้อง GoPro ถ่ายอะไรเงี้ย
เป็นหมวกใบที่2จะประมาณนั้นนอกจากหมวกหลักแล้วหมวกใบนี้ก็อาจจะแบบว่าใส่เป็นแฟชั่น
ใช่
หมวก HJC เป็นหมวกที่ค่อนข้างซื้อง่ายขายคล่อง
ใช่พี่
เทรดมือ2ขายคล่องมากนะครับขาดทุนก็อัตราการขาดทุนน้อย
ใครสาย นี้นะครับสายโจ๊กเกอร์นะครับใบนี้สวยนะใบนี้ขายป่ะพี่
ขาย
อันนี้ขายอะไร
<laughs> 10,000 กว่าบาทครับ 11,000
คือมันหาซื้อยากใช่ไหมลายเนี้ย
จริงๆมันเคยออกมาแล้วราคามันพุ่งสูงไปพักหนึ่งเลยนะแต่ทีนี้พอเขา
อืม
continue กับ Marvel ออกมาอีก ซึ่งตัวละครใน Marvel มันมีเยอะ แต่ตัวนี้ได้รับความนิยมกระแสมันดีใช่ไหมจาก 18,000 กลายเป็น 20,000 กว่า แต่สักพักหนึ่งก็กลายเป็นผลิตซ้ำมั้ง หรือนำเข้าได้อีกก็เลยกลายเป็น
อืม รีสโต
ราคาก็เลยกลับมาเป็น normal price เหมือนเดิม มือ2ก็อยู่ประมาณสัก
อืม
13,000
ก็โอเคแต่ต้องได้
จับต้องได้
ไปกันต่อ
นี่มีลายเซ็นนักแข่งอีก
เออมีลายเซ็นแล้วอันนี้ได้ลายเซ็นนะเดี๋ยวเรา insert ให้ดู
มีลายเซ็นนักแข่งนะ
นี่ชื่ออะไรไม่รู้
ชื่ออะไรไม่รู้ผมติดต่อไม่ได้
แต่ลายเซ็น อันนี้ต่อไป Shark นะครับอันนี้วาง
<laughs> อ่ะมา Shark ดีกว่ามาเจฟนี่มา Shark ตัวนี้เนี่ยมันเป็น White Shark มันเป็นตัวที่แทบจะเป็นตัวสุดท้ายของลอเรนโซที่ลอเรนโซ
อืม
คือเกี่ยวกับลอเรนโซอ่ะคือใบเนี้ย
Shark ลอเรนโซใส่แต่ Shark ถูกไหมพี่
ใช่ครับ
ผมจำได้
มันจะเป็น Winter Test ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ผมข้อมูลอาจจะไม่ถูกนะ มันจะเป็น Winter Test ที่เขาเป็น Shark แต่ว่ามันเป็น Lake Pro RGP ตัวที่มีสปอยเลอร์ด้านหลังที่ใส่ขี่ในสนาม
อ๋อไอ้ที่มันใหญ่ๆอ่ะ
ใช่ครับ
ที่เหมือนป่องดูดอะไรอะนะที่เป็นของแต่งตรงเนี้ยนะพี่
<laughs> ใช่ ใช่ aerodynamic เขาแต่ว่ามันจะใหญ่แต่พอใส่แล้วอ่ะมันสวย
อืมมันสวย
Shark อ่ะถ้าบอกว่า 2 ตัวเนี้ยแน่นนะ Shark แน่นกว่า Shark อ่ะเหมือนเอะอะอะไรคือแน่นไว้ก่อน แต่พอเวลาถ้าคุณใส่แล้วมัน
อืม
fitting เข้ากับรูปหน้าคุณแล้วอ่ะมันจะเป็นหมวกที่ใส่สบาย อีกอย่างหนึ่งที่เขาให้คุณเลยเรื่องความเงียบ Shark เป็นหมวกที่เงียบจริง
หนึ่งสองพวกนี้เนี่ยสู้เท่าไม่ได้
ครับ โอเค ตัวเนี้ยลองจากตัวเนี้ยลองจาก Airline RC เลยความเงียบของ
อืม
Shark ความนิ่งก็เช่นกันความนิ่งก็จะอยู่ใน range ประมาณนี้ครับ ทีนี้ถ้าเราใช้หมวกที่ตัวท็อปขึ้นน่ะความนิ่งมันก็จะมากขึ้น วัสดุที่ดีขึ้น
มันก็อยู่ที่ money ไงพี่ทุกอย่างก็อยู่ที่
เบา
money แหละพี่อยู่ที่ money แหละ
<laughs> อ่ะใช่
ค่อนข้างจะเป็นเขาจะใส่เป็น Monster Energy ส่วนใหญ่เป็นสปอนเซอร์ให้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ใบทุกใบของลอเรนโซนี่คือ Monster Energy หมดไหมผมเห็นอยู่เกือบหมดเลยนะที่ติด
เกือบหมดเลยครับ
เกือบหมดเลยนะ
เกือบหมดเลย
อันนี้ Shark ใบนี้เท่าไหร่พี่
ใบนี้10,000 กว่าบาทครับเป็นมือสอง
นะสมมติถ้ามือหนึ่ง
มือหนึ่งประมาณก็เลนส์
ยังพอหากดได้ไหม
ใบเนี้ยนะคือกดมันกดได้เจฟแต่ทีนี้ผมต้องดูว่าเจฟจะเอาไซส์อะไรใครจะเอาไซส์อะไรกดได้ผมกดได้โชเอะใบนี้หนักหน่อยนะเห็นไหมพอเจฟยกแล้วเจฟจะรู้สึกว่ามันหนักมันเป็นโมเดล
อ๋อ
X11 มันจะมี X11 X12 แล้วก็จะมี X14 X14 แล้วฝั่งยุโรปเนี่ยอย่างเมื่อกี้เจฟพูดก็คือ
อืม
X Spirit T ใบนั้นนะโคตรเบาเลยเคยมีข้อถกเถียงกันในไทยว่า
อืม
X14 กับ X Spirit มันคืออะไรข้อถกเถียงอันนี้เบาอันนี้ลดสเปคนู่นนี่นั่นแต่คุณรู้ไหมว่ามาเกวสอะใส่ X Spirit T
อืม
มาเกวสใส่ X Spirit T นะใบนี้คือ
เออ
X11 เหมือนกันฝากเจฟถือไดจิโร่มันเป็นชื่อนักแข่งแล้วมันจะมีคอลเลกชันของเขาแต่จริงๆในอีกหนึ่งใบคือจะเป็นสีแดงอะไรที่เป็นสีเหลืองอะไรที่เป็นสีเทานี้เป็นสีแดงหมดเลย
อืม อืม
เจ้าของขอเก็บแม่งไม่ขาย
อ๋อหายากใช่ไหมพี่
จริงๆมันจะเก็บไว้3ใบความนิ่งตอนนี้หมวกมันหนักมันเป็นหมวกที่ผลิตมาหลายปีแล้วประมาณ5ปี6ปีตามโมเดลเขาอะน้ำหนักเขาเยอะแต่ความนิ่งเขาดีมากเลยนะความนิ่งค่อน
ผมเคยใส่ไอของมาเกวสอ่ะมันนิ่งนะผมเคยใส่ยืมเพื่อนใส่มันเห็นมันมีอยู่ไข่ขับฮาร์เลย์ก็เลยลองใส่นิ่งแต่เงียบอ่ะมันไม่เงียบมากนะ
ครับ เออ อืม
มันไม่ค่อยเงียบมากเอาว่า AGV ต่อเลย
เอา AGV ต่อเลยเหรออ่ะได้โอเค
เดี๋ยวค่อยเนี่ยไอ้แบรนด์ใหญ่เนี่ยมันต้องคุยกันไอ้เนี่ยไอ้สองใบเนี้ยคนจะเลือกแค่สองอย่างนี้ในปัจจุบันส่วนใหญ่จะเป็นหลักหรือ
โอเค ถูกต้อง
Arai กับ AGV แต่เราจะไม่อันนี้คือตัวท็อปสุดไหม AGV เอาสดทั้งคู่อธิบายให้น้องๆฟังกันดีกว่าว่าข้อดีแตกต่างกันยังไงดีกว่า
ท็อปสุดแล้ว สองใบนี้ให้ความนิ่งเท่าๆกันเลยมันต้องอยู่ที่เราขี่ด้วยว่าเคนั่งขี่หรือหมอบขี่อย่างที่ผมแจ้งเมื่อกี้นี้นะความนิ่งของ AGV เนี่ยมันเป็นความนิ่งที่ดีที่สุดในโลกแล้วยังไม่มีใครทำลายสถิติได้เลยในตอนนี้นะครับเจ้านี้ก็เช่นกันนะครับแต่ผมก็ไม่แน่ใจว่ามาตรฐานของเขาเนี่ยมันเป็นมาตรฐานไหนแต่ทั้งสองอันเท่าที่ผมลองมาคือเหมือนกันเลยข้อเสียของเจ้าตัวนี้มีเสียงที่ค่อนข้างดังเสียงดังเลยครับถ้าเปิดบลูทูธฟังเพลงคุณต้องแบบ
อืม ใช่
volume สุดอะคุณต้อง volume สุดได้เลยอะพอเวลาที่เราพูดเราอินเตอร์คอมเราจะอะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างที่จะแบบฮะฮะนึกออกไหมแต่ว่าเราจะใช้ความเร็วอยู่ตอนนั้นอ่ะมันจะฮะใช่ไหมทีนี้ถ้าเจ้าตัวเนี้ยมันเงียบมันเงียบจริงมันเงียบเลยใส่สบายด้วยรูปลักษณ์ที่ออกแบบมาด้านหลังสังเกตหมวกด้านหลังดูนี่คือ
<laughs> เออเออ เออใช่พี่
shell หมวกที่เขาทำให้มันโหนกพอทำให้มันโหนกอย่างนี้เนี่ยโฟมข้างในมันก็โหนกตาม
อืม
มันค่อนข้างที่จะรับแต่เจ้าตัวนี้จะเป็นหมวกที่โชว์ท้ายทอยเสียงที่มันเกิดขึ้นมันจะลอดเข้ามาเหมือนลมหวนอย่างเงี้ยครับ
มันคือหมวกมันสั้นขึ้นแค่นี้เองวะพี่หมวกมันไม่ได้ยาวเต็มคออย่างนี้
ใช่ ใช่
มันจะสั้นนะลมมันจะสอดเข้ามา
มันจะสอดเข้าอย่างนี้เจฟ
อืมสอดขึ้นมาอย่างเงี้ย
อ่ะ ใช่ใช่ใช่แล้วเจฟจะรู้สึกว่ามันเหมือนมันมีลมหวนอยู่ข้างในหมวกเจฟจะรู้สึกใช่ไหมผมก็รู้สึกอย่างนั้นเหมือนกัน
อืมอืม ใช่ แล้วยิ่งใส่ถ้าคนมันตอนนั้นผมซื้อไปแล้วมันหลวมหน่อยนึงด้วยที่ผมไม่ได้บอกพี่ไงงั้นเราก็ไม่รู้เราไม่ได้เล่นหมวกไงเอาแล้วข้อเสียระหว่างของ
ครับ
AGV ที่ไม่เหมือน Arai แล้วก็ข้อเสียของ Arai ที่เหมือน AGV พอจะทราบไหมพี่
อันเนี้ย
อันนี้ความเห็นส่วนตัวพวกผมสองคนนะครับ
ความเห็นส่วนตัวเลย
แล้วแต่คนใช้งานนะครับ
เนี่ยมันเฟี้ยวอ่ะคือพูดง่ายๆเลยคือมันเฟี้ยวมันเป็นหมวกที่เฟี้ยวแบบโหสายดูดนงดูดน้ำอะไรมันมั่วตัวไปหมดแต่มันดูมันมีความเฟี้ยวในส่วนตัวผมอะผมให้เขาแม่ง
เออ
number one เลย
ความ
อย่างที่สองเลยผมใส่แล้วผมแม่งรู้สึกว่าผม happy กับเขาไม่ว่าคนจะบอกว่าลมมันหวนเสียงมันเยอะมัน fitting มันบีบหน้ามันนู่นนี่นะ3 ครั้งที่ช่วยชีวิตผมนะ
ไม่ใช่ใบนี้
ไม่ใช่ใบนี้ไม่ใช่ใบนี้
ถ้าใบนี้ไม่อยู่อย่างนี้หรอ
โอ้มันพังไปแล้วครับ <laughs> ล้มในสนามแล้วก็มีล้มข้างนอกนิดหน่อยก็มันเหมือนกับ
ก็คือพี่ขับไปไหนมาพี่
หมวกอะตอนแรกเราเข้าใจว่ามันเฟี้ยวอย่างเดียวแล้วเราขี่เร็ว aerodynamic มันดีมันเกิดเบรกแล้วพับ
อืม
เบรกรถเฉยๆเนี่ยแล้วพับแล้วเราก็ลงไปกับพื้นก็สไลด์ไปก็ไม่ได้ชนไม่ได้อะไรนะก็สไลด์ไปสไลด์ปุ๊บหมวกก็ลงกับพื้นมันก็คือใบนั้นนั่นแหละก่อนมันจะเป็นลายนั้นนะครับมันคว่ำมาก่อน
อ๋อพี่ไปทำสีมา
ใช่
เนียนไหมขอดูหน่อยพี่ทำสีที่ไทยอันนี้กี่ปีแล้วพี่ใบเนี้ย
นะ โอ้โห8 ปี
โอ้
สมัยนั้นน่ะงานได้ขนาดนี้สมัยนั้นเลยนะมันคือโคตรดีเลยนะค่าทำประมาณ 8,000 บาทเจฟ
โห
ตอนนั้นนะแต่ตอนนี้ไม่ได้แล้ว
อ๋อไหนๆก็พี่เรื่องจะทำสีเลยไหนผมก็ได้บอกถามที่เดียวเลยว่าสมมุติน้องๆเนี่ยบิ๊กไบค์อ่ะเขาชอบหาที่ทำสีหมวกในแบบของเขาเองผมเคยเห็น
ครับ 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 custom
custom ที่มีพี่หลายคนทำพี่ก็น่าจะพอทราบแล้วก็แนะนำน้องได้ใช่ไหมให้ไปทำที่ไหนก็คือมาปรึกษาได้นะครับว่าอยากออกแบบลายเป็นของตัวเองเดี๋ยวนี้มันเท่าไหร่20,000ไม่ใช่10,000
ได้ครับ
20,000
ประมาณนั้นครับ
แล้วแต่ความยากง่ายและ detail รายละเอียดของงานด้วย
มีให้เราเลือกว่าขั้นตอนการทำคือดำยังไงแต่ทำเป็นสติกเกอร์เป็นสติกเกอร์แล้วก็ทำสีทับมี
แล้วก็มีไอแบบ
airbrush ด้วยมีสติกเกอร์ด้วยมันจะมีแบบนี้
ไอ้เรื่องตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นเพจพี่โอ๊ตไว้ให้แล้วก็ Facebook ส่วนตัวพี่โอ๊ตเพื่อที่น้องๆจะได้สอบถามเรื่องหมวกกันน็อกผมจะถามเลยหมวกรักหมวกหวงพี่เลยในชีวิตพี่ที่ มีเก็บไว้เนี่ยใบไหน เพราะว่าพี่คงขายหมวก AGV มาเยอะมากอะ
ครับ
ถ้าถามว่าใบรักพี่ที่พี่อาจจะสำคัญกับพี่แล้วพี่แบบไม่รู้สึกอยากขายมันอยากนั่งมองมันอย่างเงี้ยไว้ในบ้านเงี้ย
ผมพร้อมที่จะขายทุกๆใบแต่ยกเว้นเขาอย่างนี้ได้ไหม
ได้ใบนั้นแหละ
อ่ะ ผมจะมีใบนี้แหละที่ผมไม่รู้สึกขอก็ไม่ให้ขายก็ไม่ให้ใบนี้แน่นอนและยังจะมีอีก2ใบอีนี้อีก70 ปีมันเป็น70 ปีเจนแรกนี่แหละครับ
เราต้องยืนดูแล้วแหละเพราะไม่มีที่วางแล้ว ยืนดูกันดีกว่าใกล้ๆ
นี่ใบนี้มันมีกิมมิคเจฟมันเป็นพิสต้าวิทมันมีแค่ 4-5 ใบในประเทศไทย
แล้วทั่วโลกอะพี่
1,000 ใบครับมันหายากมัน rare มันเป็นเพราะว่ารุ่นนี้คนมักจะเข้าใจว่าเป็นคอซ่าผมเคยซื้อมาครั้งหนึ่งแล้วซื้อหมวกศูนย์ไทยนี่แหละมีแค่ใบเดียวแล้วผมขายวันนั้นผมขายไปในราคาประมาณ 30,000 กว่าบาทลูกค้าซื้อไปคือบอกว่าโหโคตรแพงเลยพี่แพงมากเลยแต่วันนี้เผลอๆ 7-8 หมื่นนะ 60,000 มีคนมาขอซื้อ
อืม
60,000 70,000 ผมไม่ขายใบนี้มันเป็นถ้าของแท้ที่เป็นพิสต้าจริงๆที่เป็น 1,000 ใบเนี่ยครับมันจะเป็นแค่เอเชียสเปคเดี๋ยวเราจะไปเรื่องสเปคกัน
ใช่
Asia Spec เนี่ยมันจะเป็นหมวกที่ออกแบบมาสำหรับคนเอเชีย หมวกมันจะจริงๆหมวกมองภายนอกครับมันจะมีความคล้ายยูโรมาก แต่มันจะต่างกันอยู่นิดเดียว มันจะใหญ่กว่านิดนึง
โหคนเอเชียโตกว่าเหรอพี่
ด้านข้างครับ
อ๋อด้านข้าง
สรีระของศีรษะด้านข้างเขาจะโตกว่า
อืม
ฝรั่งเขาจะทุย
อืมด้านหลังหัวมันจะทุยหน่อย
นึกออกไหม ใช่ใช่แล้วก็จะมีแบบเนี่ยมันเป็นของที่ผมเก็บแล้วผมจะไม่ขายเด็ดขาดมันจะมีกิมมิคของมันมันจะเป็นประมาณเนี้ย ที่เจฟเขาบอกว่าเจฟอยากได้อะ
อ๋อ อ๋ออ่าใช่ตอนนั้นน่าจะอยากได้
<laughs> มันมีตรงรุ่นเจฟด้วยตัวนั้น
เออแล้วใบนี้70 ปีอะถ้าเราดูเผินๆนี่คือหมวกคาร์บอนไดคาร์บอนธรรมดาเลยเนี่ย
ใช่
แต่แค่มันเป็น limited 70 ปีนี่ anniversary AGV AGV มี70 ปีแล้วเหรอพี่
เออใช่น่าจะใช่ครับแบรนด์เราเพิ่งรู้จักเขาแต่ว่าเขาอะโรงงานเขาก่อตั้งมาตั้งแต่ปีเนี้ยเขาจะมี limited บอกว่า100
อ๋อตั้งมาตั้งแต่1947โหนี่
1,000
สมัยสงครามโลกเลยนะเนี่ยแต่เขาอาจจะไม่ได้ผลิตหมวกซิ่งอย่างนี้หรอกอาจจะเป็นหมวกแก๊ปหมวกทหารที่เขาใส่ขับฮาร์เลย์กันหรือว่าอาจจะเป็นขับรถอิตาลีพวกแบบโมโตกุซี่พวกรถในสมัยนั้นอะ
anniversary gen แรก ใช่ ใช่ครับ ใช่ โมโตกุซี่ใช่ใช่
ประมาณนั้นอันนี้พูดให้ฟังนี่ไม่รู้นะครับความเฟี้ยวมันมีตรงนี้ไง
หลอดดูดน้ำ
มันจะมีสายน้ำดูดน้ำพอเห็นใบนี้ผมชอบลายเซ็นใครพี่
อ่ะ ลอสซี่ครับ
เฮ้ยใช่เหรอขอดูหน่อย
ใช่ ลายเซ็นลอสซี่แท้ๆนะครับมาเซ็นให้
นี่คือพี่เอาไปให้ลอสซี่เซ็นเลย
รุ่นน้องครับรุ่นน้องอยู่ปากช่อง
นี่ แว็บไปเลยลายเซ็นลอสซี่นะครับชัวร์แท้แน่นอนเอาไปเช็คลายเซ็นได้นะครับ
อ่า มีรูปถ่ายครับใบนี้มีรูปถ่ายเลย
มีพี่ถ่ายปะเดี๋ยวพี่ส่งให้ผมหน่อยนะผมขึ้นไว้ให้น้องๆดู
มี ได้ ได้มีรูปถ่ายตอนเซ็นเลย
อืม
ลอสซี่จะเขียนลอสซี่เป็นคนถนัดมือซ้ายนะนี่แหละเขาเซ็นอย่างนี้
ไม่เขียนว่าอะไรวะพี่
ลายเซ็นมันนะสิ
มันแปลกมันไม่รู้เรื่องมันยิกยิกยิก
โอ้โหลายเซ็นลอสซี่นะอย่าไปคาดหวังว่ามันจะเหมือนด้านหน้าที่มันเป็นลายเซ็นที่เขาไอ้นี่นะ ไม่เหมือนนะลายเซ็นจริงๆคือเขาจะเซ็นไม่สวย
อืม สามารถเอออย่างเงี้ยของจุกจุกจิกจิกอย่างเงี้ยอ่ะสมมตินะพี่ของจุกจุกจิกจิกอย่างเงี้ย
เปิดได้เลยเจฟเปิดได้เลยของจุกจุกจิกจิกเหรอ
สั่งสามารถสั่งพี่ได้ไหมสั่งซื้อได้ไหมเห็นพี่ชอบเก็บพวกหมวกอันเล็กแบบบางคนมีหมวกกันน็อกใหญ่แล้วอยากได้หมวกโมเดลอย่างเงี้ย
นั่นไง
นี่หมวกเก่าผมจะเป็นอันนี้นะครับ
อ่า
469นี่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 วาเลนติโนรอสซี่โมโตจีพีมูเกโล2017นะครับขายไปแล้วไม่รู้ขึ้นยังพี่ราคาตอนนี้
ราคามันไปไม่ได้เพราะว่ามันติดโควิดนี่แหละ
ถ้าใครชอบก็สอบถามพี่โอ๊ตได้นะครับให้พี่โอ๊ตหาลิงก์มาให้ดูว่ามีหมวกโมเดลพวกนี้มีลายไหนบ้างแล้วนะณปัจจุบันแล้วส่วนของพวกลอสซี่อย่างเงี้ยพี่เราควรสะสมแล้วแต่ความชอบเลย
อ่าฮะ อ่า อย่างบางใบอย่างบางอย่างมันจะแถมมากับหมวกกันน็อกบางรุ่นแต่บางเงี้ยอย่างเงี้ยไม่มีแถมต้องซื้ออย่างเดียวต้องสั่งอย่างเดียว
ใบเท่าไหร่พี่อย่างเงี้ย
2,000 กว่าบาทแพงค่าขนส่ง
ไม่แพงมากพี่สำหรับคนที่ชอบลอสซี่หรืออะไรเงี้ยมันก็ราคาจับต้องได้ครับสมมติถ้าอยากจะมาทำความสะอาดข้างในหมวกพี่ก็รับ
ครับ โหสบายมากเลยสปาใช่ไหม
เพราะพี่ชอบทำสปาหมวกเรียกสปาหมวก
ชอบผมชอบอะไรที่มันดูแบบสะอาดสะอาดหอมหอมอ่ะอันนี้ก็จะเป็นพวก VR46 อันนี้เป็นถุงหมวกกันน็อกที่เขาผลิตมาเพื่อตรงรุ่นลอสซี่อย่างเงี้ยแกะดูได้นะ
ได้ครับ
ก็โอเคนะ
ก็อยากเก็บอะไรเท่ๆอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มีแบบพี่โอก็มีทุกอย่างนะก็คือถามว่าตอนนี้ราคา Rossi อาจจะยังไม่แพงเพราะว่า Rossi ยังไม่เสียชีวิตนะครับถ้า Rossi เสียชีวิตเมื่อไหร่นะครับก็จะเป็นตามทุกวงการนะครับก็ต้องเก็บ
ทุกวงการทุกวงการใช่
มี แบบว่าพี่แนะนำไหมว่าน้องๆควรอยากจะเล่นหมวกแบบไหนอยากศึกษาหมวกยังไงมาสอบถามพี่ได้ไหมอะไรเงี้ยถ้าไม่ซื้ออะไรเงี้ยแต่มาโทรมาสอบถาม
โอ้ยได้เลยข้อมูลของการใช้งานหมวกกันน็อกเนี่ยผมพยายามที่จะเขียนขึ้นมาบนหน้าเพจเยอะๆอยู่แล้วแหละเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ดีผมอยากให้ทุกคนใช้ของแท้ของที่มีมาตรฐานที่ดี
นี่สำคัญเลยพี่ทุกวันนี้หมวกไต้หวันเยอะมากเอาพูดตรงๆแล้วนวัตกรรมเนี่ยการใช้งานนะพี่จากการผลิตที่โรงงานที่อิตาลีเนี่ยงานไต้หวันเนี่ยแตกต่างกันยังไงพี่ถ้าเกิดอุบัติเหตุอย่างเงี้ยครับ
ครับ ต้นทุนของการผลิตที่มันถูกลงอะครับย่อมถูกซอยออกเรื่องของ material ที่ดีมันจะเป็น material ที่มีราคาค่อนข้างสูงแน่นอนครับมันก็ไม่ต่างอะไรกับพวกรถเป็นเหมือนอะไหล่รถเลยถ้า material ที่มันเป็นราคาถูกอะพอเวลามันลงพื้นทีหรืออะไรทีมันสามารถจะแตกได้
ก็เลยอยากจะบอกว่าถ้าน้องๆอยากได้หมวกแท้เนี่ยเราก็มีหลายตัวเลือกเลยนะหลายแบรนด์ที่ประมาณ
ครับ
5-6 พันมันก็มีเรา
ครับ
ไม่ไหวจริงๆเราก็หาซื้อหมวกมือสองตามกลุ่มตามอะไรมันก็มีหมวกราคา 5,000 ที่เป็นของแท้คืออยากให้ใช้ของแท้ครับลายมันอาจจะไม่ได้ตรงใจครับแต่มันตรงกับชีวิตเรากลับบ้านหาครอบครัวหาเพื่อนฝูงหาพ่อแม่นะครับอยากให้ใช้ดีๆอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อครับ
ใช่ มี ครับ อ่าฮะอ่าฮะ ซื้อของแท้มือสองนะครับพอเวลาคุณขายไปคุณก็ยังกำเงินที่มากกว่าคุณซื้อของปลอมทั้งใบนะ
ใช่แล้วถ้าน้องๆเขาไม่เคยซื้อของแท้เลยพี่แล้วเขามาโดนหลอกขายเงี้ยเรา
จริง ครับ อ๋อ
ปรึกษาให้คำปรึกษาน้องเขาได้ใช่ไหม
ได้ครับผมสามารถให้ได้เลย
แล้วจะมาสอนด้วยว่าการดูของแท้เป็นยังไงถ้าเข้ามาที่ร้านพี่โอ๊ตนี่ที่อยู่ตรงไหนนะพี่บอกหมู่บ้านเลย
ในหมู่บ้านพฤกษาวิลเลจ6ครับอยู่ใกล้กับสน.เทียนทะเลนะครับ ถ้าเข้ามาก่อนจะเข้ามาเนี่ยก็โทรนัดผมสักนิดนึงเดี๋ยวผมเปิดบ้านรอเลย
ใช่
นะ
คือเราเป็นสบายสบายคือเราจะซื้อขายตอนไหนก็ได้ครับขอให้คุณโทรบอกวันนี้คุณจะเข้ามาซื้อตี 2เดี๋ยวพี่โอก็นั่งรอถ้าคุณจะเข้ามาซื้อจริงๆนะคุณเข้ามาดูมาคุยอย่างเงี้ยคือร้านเราจะมาเป็น
<laughs>
feel แบบ home อะบ้านอะ
มันเป็นใช่มันเป็น home มากกว่าอ่า
แล้วคือมานั่งคุยจะซื้อไม่ซื้อก็เข้ามาก่อนก็แค่แจ้งครับข้อดีของพี่โอนะครับถ้าหมวกสมมติหมวก
ครับ
AGV รุ่น Rossi ออกใหม่อ่ะคือเราสามารถสั่งจองได้ก่อนเลยพี่ผมเอาใบนี้นะ limited เนี่ยพี่สั่งได้ไหมก็คือกดสั่งจองอาจจะมัดจำ10,000แล้วกันเพราะหมวกตามราคาหมวกที่มันแพง
ครับ ครับ จริงๆตอนแรกขายเป็น pre-order แต่ทีเนี้ยด้วยความที่ลูกค้าเขายังไม่มั่นใจว่าสั่งเราจะได้ของไหมใช่ไหมครับผมก็เลยไม่ต้องเก็บเลยดีกว่ามาเดี๋ยวผมสั่งให้แค่นั้นแหละ
โอเค ถ้าบอกมาเลยช่องเจฟนะเว้ยนะครับ
<laughs> อ่า
ไม่ต้องมัดจำ
ไม่ต้องมาจำมาเลย
เพราะทุกคนอ่ะมันมีปัญหาเรื่องนี้อยู่แล้วแต่ถ้าเราซื้อกันบ่อยๆแล้วครับถ้าหมวกรุ่นไหนที่มันหายากแล้วความต้องการที่มันมากอ่ะแล้วพี่โอ๊ตต้องไปแย่งหรือว่าไปแย่งกดกับเขามาก็คือหมายถึงว่าเราต้องขอเก็บมัดจำหน่อยว่าสมมติหมวกที่มันราคาสูงแบบ80,000ให้กดอย่างเงี้ยเอา limited มา
อ่าฮะ ครับ อ่า บางทีมัดจำเพื่อให้สิทธิ์นั้นมันเป็นของคุณเพราะแล้วอีกมุมหนึ่งก็คืออ้าวแล้วถ้าคนที่สองเขาเข้ามาแล้วเขาอยากได้แล้วเขาเกิดแบบพี่ผมอยากได้จริงอยากได้จริง
ใช่ไม่ได้ต้องการ แล้วคุณไม่ได้มัดจำ
ผมก็เลยไม่ได้มัดจำแค่แล้วก็ติดต่อไปหาคุณคือมันจะดูวุ่นวายไปหมดอะมัดจำมันตัดตอนดี
มันจะดูแบบว่าเฮ้ย พอ มันจะยึกยักปุ๊บตอบไม่ตอบเอาไม่เอา
อ่าใช่
แล้วอีกคนนึงมันใจร้อนอ่ะคนขับรถบิ๊กไบค์คนขับมอเตอร์ไซค์คือซื้อเลยถ้าเราชอบจริงๆเอาจริงๆก็คือมัดจำไปก็ดีครับเพราะผมปกติผมซื้อผมมัดจำเพราะว่าตัดปัญหาเรื่องที่แบบคนนู้นพูดคนนี้พูดว่าเดี๋ยวเขามาเอาต่อ
<laughs> ครับ อืม อืม เจมส์ชอบซื้อเงินสด
แต่ว่าผมอาจจะตัดปัญหาเรื่องที่ว่าเออถ้าผมชอบพี่หมวกมาเนี่ยเดือนหน้าผมขอมัดจำ10,000นะตัดปัญหาพี่ไม่ต้องซีเรียสไงถ้าผมซื้อผมจะเป็นอย่างนี้แต่ว่าส่วนใหญ่ที่ผมมาซื้อพี่โอ๊ตอ่ะมันมีหมวกตลอดไงคือผมโชคดีที่มันมีตลอดจะบอกน้องๆว่าเข้ามาดูได้หรือเช็คหน้าผ่าน
<laughs> ครับ อ่า อ๋อ อืม
Facebook เพจได้นะครับว่าตอนนี้มีหมวกมือสองอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
อืมอืม
จะเข้ามาสปาทำความสะอาดหรือว่าเราจะมาขอเรียนรู้เรื่องหมวกหน่อยว่าผมขอมาลองใส่ได้ไหมพี่ทุกรุ่นเลยที่พี่มีจะได้รู้ว่าเออผมควรไปซื้อที่ไหนเอ้ยไม่ควรซื้ออย่างไรรุ่นไรเผื่อบางร้านมันมีที่ของที่พี่ไม่มีเราก็ให้คำแนะนำได้
ครับ ครับ ใช่ ใช่ ผมได้บอกว่าคุณจะต้องควรจะดูหมวกยังไงอย่างนี้งี้งี้มันก็คือการที่ผมได้ให้ในบางสิ่งที่แบบว่าผมรู้สึกโอเคกับ
แบ่งปันนะพี่แบ่งปันความรู้เรื่องหมวกเพราะบางคนอ่ะ
อ่าใช่ ใช่
เหมือนผมไม่ต้องการความรู้จากหมวกอย่างพี่ผมก็ต้องมาถามอย่างเงี้ยเพราะผมไม่ได้เก่งนะคนถามเรื่องดีเจผมก็ตอบได้ไงวันนี้ก็ไม่มีแล้วขอบคุณพี่โอ๊ตมากๆเลยนะครับที่มาให้คำแนะนำผมกับน้องๆนะครับงั้นก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมคลิปต่อไปผมจะไปไหนนะครับผมฝากกดติดตามกด
ครับ ยินดีครับอ่า
Subscribe กดกระดิ่งให้เจฟนะเว้ยด้วยนะครับผม EP หน้าเดี๋ยวเราไปเจออะไรกันสนุกๆมันๆแบบนี้แน่นอนสวัสดีครับ